วันนี้กุ้งมีมะพร้าวทึนทึกอยู่หนึ่งลูกนะเลยเอ๊ะทำอะไรกันดีเนาะเลยก็ทำมะพร้าวแก้วดีกว่า แล้วก็ทำง่ายมากเลยนะคะ กุ้งได้จากเนื้อมะพร้าวจะขูดได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ขูดไว้ ทีนี้เรามาทำน้ำน้ำตาลเลยนะ น้ำเชื่อม ใช้น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมนะคะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วย แต่วันนี้กุ้งใช้ น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่านะ ไหนๆเราโบ๊ะมะพร้าวแล้วเราก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็ผสมสีตามใจชอบเลยนะคะ เราไปตั้งไฟ คนจนกระทั่งน้ำตาลเดือดละลายและเหนียวนะคะ พอน้ำตาลเหนียวได้ที่แล้วใช่ปะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวขูดทั้งหมดเลย สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ลงไปนะคะ กวนจนแบบผัดจนเขาแห้งอะค่ะ ผัดจนเขาแห้งแบบเกือบตกทราย แล้ววิธีที่เราจะสังเกตว่ามันตกทรายยังไงนะคะ มันจะมีน้ำตาลนะคะ มีเกล็ดน้ำตาลเกาะอยู่ขอบกระทะนะคะ แปลว่าเขาใช้ได้แล้วนะ ก็ ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เพราะว่า เราต้องการให้ เขาเกาะกันเป็นก้อนเนาะ ขอย้ำนะคะ ใช้มะพร้าวทึนทึกนะตัวเองนะ เพราะว่าเนื้อเขากำลังจะแบบไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนเกินไปนะคะ แล้วมัน แล้วมันจะเกาะเป็นก้อนได้ดีนะจ๊ะ ดีกว่ามะพร้าวอ่อน ถ้ามะพร้าวอ่อนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเกาะกันเป็นก้อนนะ และทีนี้พอเขาได้ที่แล้วใช่ไหม เราต้องรีบตักตอนที่เขาร้อนๆนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาเย็นเนี่ย มันจะแข็งตักไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยเราต้องรีบตักเลยนะ แข่งกับเวลานิดนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยพอตักเสร็จปุ๊บ จะอบควันเทียนหรือไม่อบก็ได้ เอาตามใจชอบนะคะ คนที่ไม่ชอบอบควันเทียนก็ไม่ต้องอบนะคะ จะตักก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ แค่เนี้ย แต่กุ้งชอบกำลังแบบเนี้ยแบบเขากำลังแบบนิ่มๆพอดีพอดีไม่แข็งมาก แต่พอค้างคืนไปเขาก็จะเกาะตัวแข็งเป็นเนาะ เพราะว่ามันตกทรายแล้ว แล้วกุ้งจะอบประมาณสักสิบนาทีกุ้งก็พอแล้วนะคะ เนี่ยทำง่ายมาก ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะคะ